อย่าลืมกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน ซับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาเพื่อนๆมาดูเกี่ยวกับผักสลัดครับ ที่ผมปลูกไว้คือ Green Coral จะสังเกตเห็นว่าใบมันใหญ่ โตเร็วมากๆ สาเหตุหลักๆก็คือที่มันโตเร็วก็คือหนึ่ง ผม รดน้ำเช้ากลางวันเย็นนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยน้ำหมัก สม่ำเสมอ เพราะผม เห็นประโยชน์ของมันว่าถ้า ดินดี น้ำดี สารอาหารครบ สารอาหารถึง ยังไงก็ ผักก็งามครับ ไม่ว่าจะปลูกอะไร ถามว่าตอนนี้ผมประสบปัญหาเกี่ยวกับพวกแมลงไหม ถ้าในผักสลัด ตอนนี้ยังไม่มีแมลงเข้ามาก่อกวนนะครับ ผักทุกใบทุกต้น ยังโอเคอยู่ ก็มีต้นนี้ครับ ไม่รู้ว่าโดนอะไรเหยียบแล้วมันหัก พอมันหักปุ๊บมันก็ตาย มันก็เลยต้องงอกใบใหม่ขึ้นมา เอ่อ กรีนคอรัลก็เป็นผักสลัดชนิดอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ที่ผมลองฝึกปลูก เพราะผมก็ปลูกมาหลายหลายผักสลัดแล้ว อย่างเช่น butterhead อะไรอย่างเงี้ย ส่วน green oak กับ red oak อันนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจละว่า ผมเข้าใจ วิธีของมันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ปลูกบ่อย ตอนนี้ผมก็เลยลองมาปลูก พวก green coral กับ butterhead เพิ่มมากขึ้น เออ ถ้าถามว่าการตลาด ของผักสลัดตอนนี้มันแถวนี้มันโอเคไหม ผมเริ่มจาก <coughs> ผมผมเริ่มจากปลูกผักสลัด จากสิ่งที่ผมชอบก่อนนะครับ นั่นหมายความว่า ผมชอบกินอะไร ผมก็จะเริ่มจากการปลูกอย่างนั้น แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้มันไป ตอนนี้ถ้าถามว่ามีลูกค้าประจำ ในการที่จะซื้อผักสลัดไหม ก็ ก็มีสองเจ้าที่เขาจะซื้อทุกวันอยู่แล้ว ถ้าเรา เรามีให้เขาขะเรามีพร้อมขายให้เขาอย่างเงี้ยครับ จากสมัยก่อนผมไม่สามารถ ไม่สามารถทำขายให้เขาได้ทุกวัน คือไม่มีรอบ ไม่สามารถทำรอบในการปลูกผักสลัดได้ สาเหตุเพราะว่าตอนนั้นดินผมยังไม่พร้อม ปุ๋ยผมก็ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย จนตอนนี้ผมสามารถปลูกรอบ ในทุกๆสิบวันน่ะ ผมจะปลูกปลูกผักสลัดล็อตใหม่เพิ่มเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ ตอนนี้มีผักสลัดพร้อมขายในทุกๆวัน โดยมีอายุการเฉลี่ยในการเติบโตของมันก็ไล่ๆกันมาเรื่อยๆ หลังจากนี้ ผมก็จะเริ่มหาลูกค้าเจ้าที่สาม เจ้าที่สี่ เจ้าที่ห้าไปเรื่อยๆครับสำหรับที่จะ ที่จะซื้อผักสลัดของผม เอ่อ ผมคิดว่าถ้า ถ้าผม เอ่อ ถ้าผมไม่พร้อม ผมก็ยังไม่อยากจะหา ผมไม่มีกำลังมากพอ หรือผมไม่มี ผักสลัด support มากพอ ผมก็ไม่อยากจะหาลูกค้าเพิ่ม แต่ตอนนี้ผมจะเริ่มหาลูกค้าเพิ่มละ โดยวางแผนเอาไว้ว่า เอ่อ ผมจะไป มันจะมีตลาด ตลาดระดับหมู่บ้านอยู่อะครับ ผมจะลองเอาผักสลัดไปโปรโมทขาย แล้วก็มีแจกนามบัตรว่าเราทำผักสลัดขายนะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ แล้วผมจะเอาไปส่งให้ถึงบ้าน ใน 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 ในละแวกหมู่บ้านที่ไม่ ไม่ไกลกันมากอะครับ เพราะผมคิดว่า น่าจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้คนรู้จัก ผักสลัดเรามากขึ้น และรู้จักว่า เอ่อ ฟาร์มของเราทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ แล้วก็ เอ่อ มันเป็นเกษตรอินทรีย์แบบไหน อะไรอย่างเงี้ย เพราะถ้าถามผมว่าคนแถวเนี้ย เขาปลูกผักสลัดกันไหมก็ ไม่ค่อยเห็นใครปลูกเท่าไหร่นะครับ แล้วผมคิดว่าผักสลัดของผมค่อนข้างจะ โตเร็ว แล้วก็มี มีสารอาหารครบ มีอะไรเงี้ย โดยราคากลางตอนนี้ก็คือผักสลัดที่ขายกัน ขายกันทั่วประเทศก็คือตอนนี้ก็กิโลละแปดสิบจนถึงกิโลละร้อยบาทในส่วนทุกๆผักสลัด เพราะฉะนั้นเราก็ มาลองดูกันครับว่าเราจะขายผักสลัด ใน ระดับ เอ่อให้เป็นที่รู้จักในระดับวงกว้างได้มากแค่ไหน เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ต้องมา มาทำความพร้อมในการปลูกผักสลัดให้เพียงพอ ต่อกลุ่มลูกค้าที่เรากำลังจะขยาย เพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้ครับ เพราะฉะนั้นไอเนี่ยผักสลัดเซตเนี้ยจะเป็นเซตแรก ที่ผมเริ่ม ทำมันเป็นธุรกิจจริงจังก็คือปลูกเป็น ล็อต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 ไปตอนนี้มีทั้งหมดสามเซตละที่กำลังไล่ไล่เติบโตพร้อมๆกันมาเรื่อยๆปัญหาหลังจากนี้ก็คือหนึ่งผมจะต้องมี มีดินให้เพียงพอ ในการปลูก ทุกต้นที่มันกำลังจะเติบโตมา สองต้องมีปุ๋ย ให้เพียงพอมีน้ำหนักมีน้ำหมักต่างๆให้ครบ ครบถ้วนพอที่จะ ใช้ ใช้มันได้ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง คิดวางแผนในหลายๆขั้นตอนว่าจะต้องเตรียมอะไรบ้างอะไรแบบไหน เพราะตอนนี้ น้ำหมัก ก็เริ่มใกล้จะหมดละผมก็ต้องเตรียมทำน้ำหมักเพิ่ม แล้วก็ อะไรอีกหลายๆอย่าง มัน การปลูกผักสลัดผมไม่รู้นะว่าคนอื่น มีความสุขไหมแต่ผมเห็นการเติบโตของพืชของผักที่ผมปลูกออกมางามอย่างเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าผมภูมิใจกับมัน ผมเห็นมันเติบโตแล้วผมรู้สึกว่า มันสวย แล้วก็มันเป็นความภูมิใจของเราเองที่ ที่ปลูกมันขึ้นมาแล้วมันเติบโตขึ้นมาได้ขนาดนี้ การปลูกผักสลัดแบบผม แบบที่ผมทำอยู่อะครับเพื่อนๆสามารถ สามารถเอาไปปลูกได้เพราะว่า มันไม่จำเป็นจะต้องมี พื้นที่เยอะขอให้มันมีที่ ที่สำหรับโดนแดดทั้งวันได้ยิ่งดีแล้วก็ เราใส่ถุงอย่างเงี้ยครับถุงแบบนี้มันระบายน้ำได้ดีมากๆแล้วมันเหมาะที่จะไปวางตรงพื้นปูนหรือวางพื้นที่โล่งของเราได้อะครับ โดยเราไม่ต้อง โดยเราไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะ เพราะว่า ต่อให้เป็นพื้นปูนหรือพื้นอะไรกระเบื้องหรืออะไรต่างๆเราก็สามารถปลูกผักสลัดได้ ถ้าจะให้สวยขึ้นมาหน่อยก็คือให้มันมียกแคร่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ ส่วนเสาตรงเนี้ยตอนแรกผมทำเป็นเสาสูงเพื่อ เพื่อไว้บังแดด แต่ตอนเนี้ยผมมาศึกษาลึกๆแล้วจริงๆแล้วผักสลัดทุกชนิดอะครับมันต้องการแสงแดดปริมาณมากเพราะนั้นผมก็เลยตัดเสาสูงออกให้เหลือเป็นเสาเตี้ยอย่างนี้เพื่อที่จะ เอาไว้ สำหรับ เอ่อ เอาผ้ามาคลุมกันน้ำฝนเวลาฝนตกหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่นั้นเอง แต่ถ้ามันตกไม่หนักมากอะไรเงี้ยเราก็จะปล่อย หรือเสาตรงนี้อาจจะ เตรียมเอาไว้สำหรับ แขวนที่ไล่แมลงไล่นกอะไรต่างๆถ้ามันมีสาเหตุว่าจะมีนกเข้ามากินผักสลัดอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมีแผนที่จะ ทำที่ไล่นกได้อะไรเงี้ย ก็คือเอาเป็นเสาอเนกประสงค์ไปก่อนแล้วทีนี้ก็เลยทำเสาตั้งวางไว้อย่างนี้ สี่มุม เพื่อเอาไว้สำหรับเอาผ้ามาคลุม โอเคครับ เพราะฉะนั้นในความรู้สึกของผมไม่ว่า บทสรุปก็คือไม่ว่าเราจะปลูกอะไรอะครับ ขอให้เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก เพราะถ้ามันเกิดปัญหาต่างๆขึ้นมาครับ อืมเราก็จะไม่ท้อแล้วเราก็พร้อมที่จะ แก้ไข แล้วก็หาทางหาวิธีต่างๆเพื่อให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นผักสลัดที่ผมปลูกตอนนี้ ผมบอกเลยนะครับว่า ผมรักในสิ่งที่ผมทำมากๆเพราะฉะนั้นผม ถ้าผมเจอปัญหาผมเจอวิธีอะไรต่างๆที่จะทำให้ผักสลัดของผมอะ เอ่องามมากกว่านี้อะไรต่างๆมากกว่านี้ครับผมก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนามันไปขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเรารักในสิ่งที่เราทำอยู่ และเรารู้สึกดีกับการปลูกผักสลัด เพราะฉะนั้นก็เลย ก็เลยก็เลยพร้อมที่จะเรียนรู้ ไปเรื่อยๆอะครับว่า จะทำยังไงให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรหลังจากนี้ และหลังจากนี้ผมก็จะเริ่มหันมาปลูกผักอื่นๆ อาจจะต้องไปศึกษาเรื่องตลาดแถวนี้ว่าเขาชอบกินอะไรยังไงแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วก็จะลองเรียนรู้ปลูกผักสลัดแนวอื่นๆหรือปลูกผักอื่นๆนะครับที่เป็นพืชที่อาจจะราคาต่ำกว่านี้ แต่ แต่คนแถวนี้ชอบกินกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องลองศึกษา อาจจะต้องลองศึกษาตลาดแถวนี้เพราะว่า ถ้าจะให้ผมผมทำเป็น เป็นเกษตรแบบ ธุรกิจจริงๆอย่างเงี้ยครับอาจ อาจจะถ้าจะทำเป็นตันเป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันก็จะเกินตัวในตอนนี้ ที่จะส่งไปขายที่ตลาดสี่มุมเมืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเกินไปเราก็เพราะฉะนั้น เรา เราก็ต้องหาตลาดแถวบ้านให้ ให้เป็นที่รู้จักก่อน เราก็เริ่มจากตลาดแถวบ้านเลยครับ ว่า ตลาดแถวบ้านก็ข้อดีก็คือหนึ่งการขนส่ง เราส่งขนส่งปริมาณน้อยอย่างเงี้ยมันก็สะดวกในการขนส่งต่างๆแล้วก็เราอาจจะเป็นเจ้า เจ้าใหญ่ในตลาดแถบนี้ก็ได้ในอนาคต ว่าเราเป็นเจ้าส่งที่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ค่อยๆหาตลาดในแถบนี้ไปก่อน เบื้องต้น คร่าวๆผมก็มีประมาณเท่านี้ครับวันนี้ที่จะมาอัปเดตคุยกับเพื่อนๆ ก็อย่าง อย่างที่บอกครับว่า อยากให้ทุกคนเริ่มจากการปลูกในสิ่งที่ตัวเองรัก ในสิ่งที่ตัวเองชอบก่อนถ้าไปปลูกไปทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบ แล้วก็ มองมันแต่เป็นเป็นแต่ธุรกิจอย่างเดียวเลย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเวลามันมีปัญหาเราก็ไม่พร้อมที่จะแก้ไขมัน เพราะฉะนั้นก็คือเริ่มจากสิ่งที่เราชอบเริ่มจากสิ่งที่เราอยากกิน ก่อนนะครับถ้าจะทำอะไรเพราะถ้าเรามีปัญหา ในสิ่งต่างๆพวกนี้เราก็พร้อมที่จะเข้าไปแก้ไขมันพร้อมที่จะทำให้มันดีขึ้นพร้อมที่จะ แก้ปัญหาต่างๆให้มันดีมากขึ้นเรื่อยๆ โอเคครับวันนี้ก็ แค่นี้ครับ รักในสิ่งที่ทำทำในสิ่งที่รักก่อนนะครับ แล้ว ในอนาคตมันน่าจะส่งผลดีต่อเรามากแน่ๆ เห็นใบเขียวๆแล้วผมมีความสุข มีความชื่นใจมากๆที่เห็นมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ก็แตกยอดมา ห้าหกยอดแล้วครับห้าหกใบละ เดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะดีเก็บแล้วครับ โอเคครับวันนี้ก็แค่นี้ครับขอบคุณครับ ปลูกในสิ่งที่อยากกินกินในสิ่งที่อยากปลูกรักในสิ่งที่ทำก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาพัฒนาไปเรื่อยๆว่าเราจะทำมันยังไงให้ดีขึ้นมากไปกว่านี้ โอเคครับแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ อ๋อก่อนก่อนปิดอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างๆของเพจ อ้ายสาร์นด้วยนะครับผมของช่อง AiSarn ด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ